ทำให้มึงเปลี่ยนแปลงได้เปลี่ยนแปลงไม่ได้พุทธรูปเปลี่ยนแปลงชีวิตมึงไม่ได้
อื ม
แต่คำสอนของพระพุทธเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตมึงได้
มีหัวนอนจักหน่อย
แค่นั้นเลย อาจารย์เช็คสุขภาพด้วยนะคะดิฉันเป็นห่วงสุขภาพอาจารย์ค่ะอาจารย์สั่นกระดิกตัวเกิดจากอะไรคะกูเขย่าขา กูติดกูเขย่าขากูไม่เขย่ากูไม่สนุกกูไม่มันกูด่าไม่สนุกตา กูเขย่ามาตั้งแต่กูเป็นเด็กแล้ว กูก็ติดเขย่าอย่างเงี้ยมาตลอดไม่เคยเลิกเขย่ากูจะไปไหนกูเขย่านอนกูเขย่ายืนกูเขย่านั่งกูเขย่าด่ามึงกูก็เขย่า ไม่ได้มีปัญหาที่สุขภาพจ้ามีปัญหาที่ขากูเอง เมื่อวานไปทอดผ้าป่ากับอาจารย์น่ารักมากอืมสาธุอนุโมทนาด้วยนะ การปณิพานมีความสำคัญยังไงก็ทำให้มึงพ้นทุกข์ได้ไง นับถือคริสต์แต่อย่าบวชเป็นพระบาปไหมครับไม่บาปอะนะ มีผัวไม่ช่วยทำมาหากินเป็นกรรมเก่าหรือเป็นเหตุปัจจุบันครับเป็นเหตุปัจจุบันสิจ้าก็มึงไปหามันมาน่ะมึงไม่อยากจะไปคบกับมันมึงก็ทิ้งมันไปสิเลิกกับมันไปสิ พระกินถั่วหลังเที่ยบาปไหมไม่บาปอะนะ ถ้าพระป่วยสามารถฉันถั่วได้เป็นยาวักชีวิต ผมขอความรู้คำว่าชายสามบทคืออะไรไม่รู้เหมือนกันจะไป search Google ดู ทำไมต้องยึดมั่นถือมั่นด้วยครับในเมื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ กูไม่เข้าใจคำถามงง แนะนำคนโดนของให้ถือศีลทำสมาธิจะเป็นอะไรไหมครับไม่เป็นไร ล้างพระพุทธรูปทุกเดือนเป็นอะไรไหมคะก็สะอาดไง ผู้หญิงแก้ผ้าถูหลังให้พระ เป็นข่าวอาจารย์มองว่าเป็นยังไงไม่รู้ว่ามีด้วยเหรอไม่รู้ไม่ได้ดู เมื่อวานไปรูปทอดเปล่าอาจารย์ อยู่ปากช่องเดินทางไปหนึ่งชั่วโมงมีความสุขมากเอออนุโมทนาด้วยจ้ะ หนังสือสวดมนต์ที่แปลเป็นไทยหาซื้อได้จากที่ไหนโอ้ยทั่วไปเต็มไปหมด บรรลุโสดาบันกับปรินิพพานต่างกันยังไงปรินิพพานใช้กับพระอรหันต์ โสดาบันยังไม่ปรินิพพาน ทำบุญกับพระไม่ถือศีลบาปไหมครับไม่บาปจ้ะแต่อาจจะมีผลน้อย การพูดคำหยาบของอาจารย์ไม่ การพูดคำหยาบของอาจารย์ไม่บาปหรอครับสงสัย กูพูดคำหยาบคำไหนเช่น เช่นคำหยาบให้กูฟังหน่อยเช่น ที่มึงบอกว่ากูพูดคำหยาบเช่น อยากศึกษาพุทธวจนะอ่านจากเล่มไหนเล่มไหนก็ได้จะเริ่มได้เลย มึงมัวแต่เลือกเล่มอยู่ก็ไม่ได้อ่านสักที คนลาวมาที่หมอเสงเหรอครับใช่มีบางส่วน มองกายใจเป็นของร้อนถูกไหมครับเพราะผมโกรธแล้วรู้สึกร้อนกระวนกระวายอืมได้ สิ้นเดือนมีบรรยายแถวสมุทรสาครเหรอครับไม่รู้เลยจะต้องถามแอดมินเขานะ อาจารย์จะไม่ค่อยรู้ตารางตัวเองเรารู้อีกทีนึงคือวันต่อวัน ทางบ้านนอกถ้าผมไปแตะเนื้อตัวฝ่ายหญิง หายไปแล้วจะเสียผีผมไม่ค่อยเชื่ออะไรพวกนี้อยู่แล้วครับ คนที่เขายืมเงินไปแล้วเขาไม่ใช้คืนเราทำให้เขาติดบาปติดกรรมไหมคะแน่นอนอยู่แล้วทำกรรมอะไรไว้ต้องรับผล ผมจะบวชฤดูร้อนดีไหมครับดีจะอนุโมทนาด้วย ฟันหน้าหล่อ เขาไม่ใส่ฟันปลอมเขาว่าเก็บเงินไม่อยู่จริงไหมคะอ๋อฟันหน้าหล่อ เก็บเงินไม่อยู่เก็บเงินไม่อยู่ก็ไม่เกี่ยวกับฟันจ้าฟันมึงมึงอมมึงอมฟันไว้ในปากมึงอมเหรียญไว้ในปากมึงเหรอ เวลาฟันมึงหลอมึงก็เลยแบบหัวเราะออกมาแล้วเหรียญมันจะหลุดออกมาจากจากช่องฟันซอกฟันมึงได้ด้วยเหรอ การที่ฟันมึงหลอด้านหน้าแล้วฟันแล้วเงินมึงจะรั่วไหลได้คือมึงต้องอมเหรียญไว้ในปากนะ แล้วคนปกติที่ไหนอมเหรียญไว้ในปากกูเห็นมีแต่ศพคนตายนะอมเหรียญไว้ในปาก เพ้อเจ้อฟันมึงหลอจะเป็นเหตุให้มึงเสียเงินเสียทองได้ยังไงหรือเงินรั่วไหลได้ยังไงมันรั่วไหลเพราะสันดานมึงใช้เงินไม่เป็นไม่รู้จักพอประมาณในการใช้เงินมันไม่ได้เกี่ยวกับฟันมึงหลอ ถ้าฟันมึงหลอแล้ว เงินมันรั่วออกจากฟันมึงได้แสดงว่ามึงอมเหรียญไว้ในปาก นี่สรุปมึงตายแล้วหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวกูจะได้ฝากเหรียญให้มึงอมเพิ่ม แม่เพ้อเจ้อกันเก่งจริงๆกูเห็นคำถามอะไรแบบนี้ไม่ได้เลยกูรำคาญมากเลยมันปัญญาอ่อนเพ้อเจ้ออะไรกันได้ขนาดนั้น เลิกคิดสักทีว่าอีเงินรั่วไหลมันเกิดจากตรงนั้นมันเกิดจากฟันหลอมันเกิดจาก เส้นลายมือขาดตอนมันเกิดจากเรือไม่เป็นท้องหงมันมีเส้นขาดเส้นปุเส้นปะ ผมแหว่งอะไรไม่รู้มึงสารพัดจะ สรรหากันมาให้เงินมันรั่วไหลเงินมันรั่วไหลจากสันดานการใช้เงินของมึงมันไม่ได้เกี่ยวกับฟันมึงหรอ โอ้ย กูละเงือดหลาย กูจะสอนพวกมึงยังไงให้เลิกมีความเชื่อความเห็นปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อกันแบบนี้สักทีแล้วมึงดูนะมึงจะไม่ให้กูด่าว่าปัญญาอ่อนได้ยังไงมึงดูเอาน่ะนะ แล้วมึงจะไม่ให้กูด่าว่าปัญญาอ่อน เอ้ามึงดู ฟันหลอเท่ากับเงินรั่วไหลโอ้โหกูมหัศจรรย์ โสดาปดิมปะผลต่างกันยังไง ก็ต่างกันที่มรรคกับผลไง มรรคก็คือยังไม่ได้ผลไง สงสัยว่าในกรณีที่เราเกิดเป็นคนเราจะไปเกิดเป็นลูกหลานใคร ใครจัดคิวไม่มีจ้ามึงเพ้อเจ้อจ้า มึงไปเพราะการกระทำของมึงไม่ใช่มีมีใครมานั่งจัดคิวมึงจ้าเพ้อเจ้อ รู้สึกว่าที่ผ่านมาบาปหนาปัจจุบันเราควรจะทำอย่างไรดีคะ มันนึกถึง บาปที่เคยทำตลอดนะคะ มึงก็ไม่ต้องไปนึกถึงสิทิ้งไปแล้วมันจบไปแล้วบาปมันจบไปแล้วมันผ่านไปแล้วอยู่กับปัจจุบัน แค่นั้น หนูเอาหมามาเลี้ยงแล้วโดน ฆ่าเป็นบาปกรรมที่หนูหรือคนฆ่าคนฆ่าสิมันเกี่ยวอะไรกับมึงล่ะ อาจารย์ได้ออกหนังเหรอครับ ไปแล้วเจออาจารย์ในโปสเตอร์ใช่ ทำไมคนดูน้อย สี่พันเจ็ดร้อย นี่น้อยเหรอ มึงไลฟ์สดคนดูกี่คน ตอบกูหน่อย สี่พันเจ็ดร้อย นี่คือน้อยแล้วใช่ไหมเวลามึงไลฟ์มีกี่คนดู ไลฟ์กูดูหน่อยได้ไหมกูอยากเห็นเวลามึงไลฟ์จังเลยว่าคนน้อยเป็นยังไง คนเยอะเป็นยังไงกูอยากให้มึงเห็นจ่าๆทำให้กูดูดูหน่อยได้ไหมกูจะได้เห็นชัดๆว่าน้อยกับมากเป็นยังไง คนตื่นคุยมีอีกทีวันพุธจ้า ผมไม่กล้าผมกล้าพูดเลยคนดีๆไม่ทำแบบนี้ไม่ทำแบบไหนจ๊ะ แต่คนดูมีแค่เก้าร้อยนะครับไม่ถึง สี่พัน เนี่ยความโง่ของมึงอ่ะมึงมัน มึงมันโง่ดักโง่ดานอ่ะ โอ้ย คือมึงอ่ะตัวมึงอ่ะตัวมึงน่ะอยู่ใน YouTube นี่กูพูดถึง TikTok นี่ กูด่าอีคนที่อยู่ใน TikTok TikTok ตอนนี้นี่มีคนดูจะ ห้าพัน คนแล้วแหกตาดูนิดนึง โอ้ย Facebook มีคนดูสามร้อยเก้าสิบสามคน TikTok มีคนดู สี่พันเก้าร้อย คน YouTube มีคนดูเก้าร้อยสิบสี่คน กูไลฟ์สดสามช่องทาง หัดฉลาดบ้างนะฉลาดนิดนึง เขาดูกันเขาไลฟ์กี่ช่องฉลาดหน่อยก่อนมึงจะพูดอะไรนะมึงดูนิดนึง โอ้ยตาย กูหากับอีกคนประเภทนี้จริงๆพูดเก่ง พูดน้ำไหลไฟดับแสดงความเห็นเก่งมากแบบนั้นแบบนี้มันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนี้รู้หมด แต่รู้ไม่จริงหาอะไรสักอย่างแสดงความเห็นเก่ง กูบอก สี่พัน มันไม่จริงมัน สี่พัน อะไรมีอยู่แค่เก้าร้อยก็กูดูอยู่มันมี สี่พัน ก็กูเห็นแค่เก้าร้อยก็นั่นคือสิ่งที่มึงเห็นไงแต่ไม่ใช่ความจริง ความจริงของมึงคือมึงเห็นแค่เก้าร้อย แต่สิ่งที่เป็นความจริงของกูคือกูเห็นอยู่เนี่ย เท่าไหร่เนี่ยสี่ห้าพันหกพันหกพันสี่ร้อยกว่าคนเนี่ย นี่คือความจริง เนี่ยสามเครื่องที่กูนั่งดูอยู่เนี่ย หกพันกว่าคนเนี่ย หกพันสี่ร้อยกว่าคนเนี่ย เนี่ยคือความจริง แต่มึงเล่นถือความจริงของมึงคนเดียวไง มึงถือความจริงเฉพาะสิ่งที่มึงเห็น มึงเลือกเลือกที่จะเชื่อในสิ่งเฉพาะที่มึงเห็นเท่านั้น สิ่งที่มึงไม่เห็นมึงไม่คิดจะเชื่อ ทั้งๆที่มุมของความจริงมันมีอีกตั้งมากมาย แต่มึงเลือกที่จะโฟกัสตัวนี้ตัวเดียว ทั้งๆที่มึงไม่รู้ความจริงอะไรเลย นี่แหละคนยุคในปัจจุบัน เลือกที่จะเชื่อเฉพาะสิ่งที่ตัวเองเห็นเท่านั้น สิ่งที่ตัวเองไม่เห็นกูไม่เชื่อ แม้เขาจะพยายามอธิบายเหตุผลแค่ไหนก็ตาม แต่มึงมีโทรศัพท์เครื่องเดียว แต่มึงไม่คิดจะเปิดไปช่องทางอื่นเลย เขาพยายามแนะนำไปสิมี TikTok ปะไม่เปิดกูจะเปิดเฉพาะช่องนี้ ไปสิมี Facebook ไม่เปิดกูจะเปิดเฉพาะช่อง YouTube แล้วสุดท้ายเป็นยังไง มึงก็เลยนั่งงมงายกับสิ่งที่มึงเชื่อว่ามึงมีคนดูแค่เก้าร้อย นั่นแหละมึงกำลังพยายามโฟกัสตัวเองยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งที่มึงรู้อยู่สิ่งที่มึงเห็นอยู่เป็นของจริง แต่ความเป็นจริงมันลวงมึงมันหลอกมึง ทั้งที่มีคนพยายามตักเตือน ทั้งที่มีคนพยายามบอกสอนมึงมึงก็ไม่ฟัง เนี่ยปัญหาของมึงเลย สมน้ำหน้า อาใครจะร่วมบุญกับอาจารย์นะพระป่าวันที่ยี่สิบห้านี้นะ ยี่สิบห้านี้อาจารย์จะเดินทางไปอุดรธานี ไปทอดพระป่า พระป่าคนตื่นธรรมเพื่อวัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานี เราตั้งยอดไว้ล้านหนึ่งใครจะร่วมกับอาจารย์ก็ร่วมได้นะ รีบทำบุญไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ร่วมบุญได้เลย ทำบุญพระป่าร่วมกัน ใครอยากร่วมก็ร่วมนะไปถวายหลวงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่วัดป่านาคำน้อยอาจารย์จะเดินทางไปอุดรวันที่ยี่สิบห้าและยี่สิบห้าอาจารย์จะเข้าไปกราบหลวงพ่ออินทวายเป็นการสักการะมุทิตาจิต หลวงพ่ออินทวายวันที่ยี่สิบห้าและยี่สิบหก อาจารย์จะเข้าไปบรรยายที่บริษัทหมอเสงอุดรธานี หมอเสงสาขาอุดรธานีในเมือง ใครอยู่อุดรใครอยู่จังหวัดใกล้เคียงเรียนเชิญหอประชุมหมอเสงอุดรธานี เรียนเชิญวันที่ยี่สิบหก เก้าโมงเช้าไปเจอกันได้ แต่ฝากลงทะเบียนด้วย ลงทะเบียนได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุเหมือนกัน แล้วลงทะเบียนได้เลย